คุณจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้ ถ้าคุณมีความรักให้กับสิ่งนั้นมากพอ เมสซี่ไม่ได้กล่าว แต่พ่อผม กล่าวไว้เอง
เด็กที่อยู่กับพ่อมาตลอด อยู่ๆพ่อก็หายไปจากชีวิต ต่อให้เข้มแข็งแค่ไหนมันต้องใช้เวลา
อดิน
ได้ครับได้
เฮ้ยเทนพูดจริงๆนะตั้งแต่เขากลับมา เขาก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้น เทนว่า เขาดูแลใครไม่ได้หรอก
ขอกอดตุ่นไว้หน่อยแต่ไม่ได้เจอตั้งนานเลย
แล้วถ้าเราไปต่อ มันจะไปได้ไกลแค่ไหน
อะไรไม่ต้องอธิบายก็ได้ครับ จริงๆมันก็ชัดอยู่ครับ
วัวตายแน่ ไอ้บอยใจเย็น
เวลาผมมีปัญหา ผมก็ไม่รู้เลยต้องไปถามใคร
ผมว่าพี่ทินเนี่ยเลี้ยงลูก spoil มานานเกินไป
ถ้าอาจะกลับมาแล้วพูดถึงพ่อแบบนี้อาออกจากบ้านนี้ไปเลย
คนเราเนี่ยมันต้องหาให้เจอ ว่าเราขาดอะไร แล้วก็แก้ไขมัน มันก็เหมือนกับชีวิตของคนเราเนี่ย มันไม่ได้สมบูรณ์แบบ เราต้องหาให้เจอว่าเราขาดอะไร แล้วเราก็ต้องเติมมันด้วยตัวเอง